สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับและรวมไปถึงแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมคลิปนี้อยู่ทุกท่านเลยนะครับและสำหรับวันนี้ทางช่องรายการ IT มีสาระก็ได้เล็งเห็นความสำคัญนะครับในการใช้ชีวิตประจำวันของทุกท่านนะครับเพราะบางท่านอาจจะกำลังต้องการเงินไปหมุนเวียนเพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวันหรือต้องการเงินสักก้อนหนึ่งเพื่อไปเปิดร้านหรือเปิดร้านค้าออนไลน์ต่างๆนะครับผมไม่ว่าท่านจะต้องการนำเงินนี้ไปทำอะไรก็แล้วแต่วันนี้นะครับผมจึงได้ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับการให้กู้เงินผ่านทางธนาคารออมสินนะครับกู้กันง่ายๆเลยนะครับเพียงแต่ท่านมีบัญชีเงินฝากของทางธนาคารออมสินเท่านั้นท่านก็สามารถขอ ยื่นเรื่องกู้ได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับสำหรับการกู้เงินนั้นสามารถกู้ได้สูงสุดถึง 200,000 บาทผ่อนได้นาน 8 ปีและนี่ก็เป็นรายละเอียดที่ผมจะมาชี้แจงรวมไปถึงวิธีการขอกู้เงินเอกสารหลักฐานทั้งหมดที่ท่านจะต้องเตรียมไปเพื่อทำการกู้เงิน สูงสุดถึง 200,000 บาทผ่านธนาคารออมสินนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนจะไปรับชมกันก็อย่าลืมกดติดตามช่องกดรูปกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและข้อมูลข่าวสารดีๆและมีประโยชน์แบบนี้และที่สำคัญนะครับช่องนี้ลงแต่เรื่องจริงเท่านั้นนะครับข่าวปลอมข่าวเท็จข่าวลวงข่าวปล่อยช่องนี้ไม่ลงนะครับในส่วนของรายละเอียดการขอกู้เงินผ่านทางธนาคารออมสินกู้ได้สูงสุดถึง 200,000 บาท และข้อมูลหลักเกณฑ์หรือเอกสารการขอกู้เงินทั้งหมดนะครับท่านต้องเตรียมอะไรไปบ้างไปรับชมกันได้เลยครับ ผมขอตัดภาพมาถึง ตรงที่เกี่ยวกับข้อมูลนะครับการประกอบให้ท่านได้กู้ยืมเงินกันนะครับว่าต้องใช้เอกสารและหลักฐานอะไรบ้างนะครับอันดับแรกผมขอขอบคุณนะครับผมหน่วยงานของทางธนาคารออมสิน ผมขอนำข้อมูลนี้มาเผยแพร่ต่อเพื่อเป็นประโยชน์และเป็นความรู้ให้กับประชาชนที่ต้องการไปขอกู้ยืมเงินจากทางธนาคารออมสินนะครับผมสำหรับการขอกู้ยืมเงินของทางธนาคารออมสินนั้นนะครับอันดับแรกเลยนะครับสิ่งที่ท่านควรจะต้องรู้นะครับผมสินเชื่อนี้มีชื่อว่าสินเชื่อออมสุขใจนะครับตามที่ผมได้วงกลมตรงนี้ให้กับทุกท่านได้รับรู้เกี่ยวกับชื่อของสินเชื่อก่อนนะครับเวลาท่านไปติดต่อธนาคารออมสินท่านจะได้บอกกับทางพนักงานได้ถูกต้องนั่นเองนะครับ ในส่วนของโครงการนี้นะครับผมขอซูมภาพนะครับชัดๆสำหรับคุณสมบัติของผู้กู้ให้กับทุกท่านนะครับที่ต้องการอยากจะกู้เงินโครงการนี้ได้รับชมนะครับผมคุณสมบัติของผู้กู้นะครับผมก็จะเป็นกรอบสีเหลืองตรงนี้นะครับผมคุณสมบัติของผู้กู้นะครับ ตามนี้นะครับเป็นผู้ประกอบการรายย่อย เช่นผู้ประกอบอาชีพอิสระค้าขายบริการและ ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับผมเพื่อจำหน่ายนะครับ เป็นผู้มีรายได้ประจำเช่นลูกจ้างของหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจหรือบริษัทเอกชนที่มีเงินเดือนประจำนะครับ เป็นผู้ที่ยังไม่ได้ประกอบอาชีพใดๆที่มีความตั้งใจจะประกอบอาชีพอิสระรายย่อยนะครับ ทุกวันนี้นะครับท่านก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าการค้าขายทุกวันนี้ เราไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านก็ได้นะครับผมเราเปิดค้าขายผ่านอินเทอร์เน็ตหรือผ่านระบบออนไลน์ก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าเราต้องมีเงินทุนสักก้อนเพื่อไปดำเนินธุรกิจนะครับผม สำหรับการปล่อยให้กู้นั้นนะครับผม นอกจากเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่แล้วนะครับผมก็จะต้องเป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยมีอายุครบ20 ปีบริบูรณ์นะครับ และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาสัญญาที่ต้องชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน60 ปีในกรณีที่ผู้กู้อายุไม่ครบ20 ปีบริบูรณ์ต้องให้ผู้ปกครองจัดทำหนังสือให้ความยินยอมในการจัดทำนิติกรรมสัญญานะครับ เป็นผู้มีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอนสามารถติดต่อได้นะครับมีการออมเงินอย่างสม่ำเสมอนะครับไม่เป็นลูกจ้างพนักงานหรือผู้บริหารหรือคณะกรรมการของธนาคารออมสินแต่อย่างใดนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดหลักเกณฑ์นะครับเบื้องต้นนะครับผมต่อไปนะครับวัตถุประสงค์ของการกู้เงินนะครับ สำหรับวัตถุประสงค์ของการกู้เงินนะครับ ผ่านโครงการนี้นะครับผม วัตถุประสงค์ของการกู้เงินนะครับ ตรงนี้นะครับผมเพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพต่างๆของท่านนะครับเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพนะครับเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต่อการดำรงชีพนะครับชำระหนี้สินอื่นๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ที่ ท่านสามารถติดต่อขอกู้ได้ที่ธนาคารออมสินนะครับ ต่อไปนะครับจำนวนเงินให้กู้นะครับผม ตรงนี้ผมขอซูมภาพนิดนึงนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะใหญ่นะครับผมตรงนี้นะครับ สำหรับจำนวนเงินนะครับที่ทางธนาคารออมสินจะให้ท่าน ได้กู้ยืมไปในครั้งนี้นั้นนะครับผมจำนวนการให้กู้นะครับตรงนี้นะครับผมขอขีดอีกครั้งนะครับจะได้เข้าใจกันง่ายขึ้นนะครับ ให้กู้ตามความจำเป็นและความสามารถในการชำระคืนนะครับให้กู้ได้ไม่เกิน5เท่าของเงินออมณวันที่ยื่นกู้แต่ได้ไม่เกินรายละ 200,000 บาทนะครับผมก็คือเขาจะให้ท่านนะครับผมก็คือนำสมุดบัญชีเงินฝากของท่านมานะครับแล้วจะให้ตามวงเงินนะครับสูงสุดไม่เกิน5เท่าของเงินออมตามบัญชีเงินฝากของท่านนั่นเองนะครับผมแต่สูงสุดไม่เกินรายละ 200,000 บาทนะครับผม ให้ฝากเป็นรายวันนะครับเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า3เดือนและไม่น้อยกว่า90วันวงเงินกู้สูงสุด หน่วย10ร้อยพันหมื่น 50,000 บาทนะครับ 2. ฝากเป็นรายสัปดาห์เป็นระยะไม่น้อยกว่า6เดือนและไม่น้อยกว่า24สัปดาห์วงเงินกู้สูงสุด 100,000 บาทนะครับและ 3. ฝากเป็นรายเดือนเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า10เดือนและไม่น้อยกว่า1ครั้งต่อเดือนวงเงินกู้ให้สูงสุดนะครับผมหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนบาทนะครับ ทั้งนี้เมื่อรวมจำนวนเงินกู้คงเหลือตามสัญญาเดิมของสินเชื่อธนาคารโครงการประชาชนทุกประเภทเท่ากับจำนวนเงินที่ขอกู้ในครั้งนี้ณวันที่ทำสัญญานิติกรรมสัญญาต้องไม่เกิน 200,000 บาทต่อรายนะครับ โอเคนะครับยังไม่หมดนะครับข้อกำหนดและกฎเกณฑ์ก็ยังมีกันอีกนะครับผมทีนี้นะครับ ระยะเวลา การชำระเงินกู้นะครับผม เรากู้เขาไปแล้วนะครับเราก็ต้องรู้ถึงรายละเอียดกฎเกณฑ์ในการชำระเงินให้เขาคืนด้วยนะครับตรงนี้นะครับผมระยะเวลาการขอกู้ยืมเงินนะครับเมื่อท่านได้กู้ยืมเงินเขาไปแล้วเขาได้กำหนดกฎเกณฑ์ไว้ว่าระยะเวลาการชำระเงินกู้และดอกเบี้ยไม่เกิน8ปีหรือ96งวดนั่นเองนะครับผมก็ผ่อนกันยาวๆได้เลยนะครับสำหรับโครงการนี้นะครับผมตรงนี้นะครับวิธีคำนวณการชำระเงินกู้นะครับชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นงวดรายเดือนการคำนวณชำระหนี้แบบอัตราคงดอกเบี้ยคงที่นะครับ flat rate นะครับผมใครที่กู้ยืมเงินบ่อยๆก็คงจะเข้าใจนะครับว่า flat rate คืออะไรนะครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับผมอัตราดอกเบี้ยก็ตามนี้นะครับผม อัตราดอกเบี้ยและอัตราดอกเบี้ยกรณีผิดนัดไม่ชำระหนี้ให้เป็นไปตามประกาศของทางธนาคารออมสินนะครับเรื่องอัตราดอกเบี้ยเงินกู้สินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนนะครับ เมื่อเรากู้เงินแล้วนะครับเราก็จะต้องเข้าใจรายละเอียด ถึงกำหนดกฎเกณฑ์ของเขาทั้งหมดก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะกู้เงินทุกโครงการนะครับบางท่านอาจจะบอกว่ากู้ยากกู้เย็นกู้ไม่ได้อันนี้ผมบอกเลยไม่จริงนะครับผมถ้าท่านตรง หรือมีข้อกำหนดนะครับที่ตามที่ธนาคารเขาได้กำหนดไว้เนี่ย ยังไงท่านก็กู้ได้แน่นอนนะครับผมคนที่บอกว่ากู้ไม่ได้อย่างนั้นอย่างเงี้ยอันเนี้ยท่านไม่เคยศึกษารายละเอียดใดๆก่อนไปยื่นเรื่องกู้นะครับผมจึงทำให้กู้ไม่ผ่านนะครับ หลักประกันการกู้เงินนะครับผมคือเวลาเราขอกู้เงินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นธนาคารอะไรก็แล้วแต่นะครับผมเขาก็จะมีรายละเอียดโครงการต่างๆหลายแบบแตกต่างกันไปนะครับสำหรับโครงการนี้นะครับผมตามที่ผมได้บอกไว้นะครับหลักประกันการกู้เงินก็คือใช้บัญชีเงินฝากเผื่อเรียก เป็นหลักประกันนะครับผมก็คือท่านไม่ต้องนำ บ้านไม่ต้องนำที่ดินหรือไม่ต้องนำทรัพย์สินมีค่าอะไรมาเป็นหลักประกันนะครับผมหรือไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกันก็ได้นะครับเพียงแต่ท่านนะครับใช้บัญชีเงินฝากเผื่อเรียกมาเป็นหลัก ทรัพย์ค้ำประกันเท่านั้นนะครับผมเห็นไหมครับง่ายๆนะครับ เงื่อนไขอื่นๆนะครับก็ให้เป็นไปตามที่ ธนาคารออมสินได้กำหนดไว้นะครับผมอันนี้ถ้าใครที่ต้องการขอกู้เงินผ่านโครงการนี้นะครับ โครงการนี้นะครับขอซูมอีกครั้งหนึ่งให้ชัดๆนะครับผมโครงการนี้มีชื่อว่าสินเชื่อออมสุขใจนะครับ สามารถขอยื่นเรื่องกู้ได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขา รายละเอียดและหลักเกณฑ์การขอกู้เงิน ผมก็ได้ลงให้กับ ทุกท่านนะครับ ได้รับชมกันแบบ ครบถ้วนทุกอย่างแล้วนะครับ ทั้งคุณสมบัติของผู้กู้นะครับ วัตถุประสงค์ของการกู้นะครับจำนวนวงเงินให้กู้สูงสุด ถึง 200,000 บาทนะครับ แต่ให้กู้ไม่เกิน 5 เท่าของเงินออมนะครับ และรวมไปถึงระยะเวลาการผ่อนชำระคืน เงินกู้ก็คือทั้งหมดเนี่ยครับสูงสุดก็คือ 8 ปีนะครับ และอัตราดอกเบี้ยนะครับ ก็เป็นไปตามที่ทางธนาคารกำหนดนะครับ ตามกฎหมายนะครับผมหลักประกันการให้กู้เงินนะครับ อันนี้สำคัญสุดนะครับ บางท่านนะครับผม อาจจะบอกว่าเคยไปกู้เงินนะครับ ต่างๆ นานามาเยอะแยะมากมายแล้วอ่ะมันกู้ยากกู้เย็น อันนี้ไม่ได้ยากเย็นอะไรครับผมไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้บ้าน ไม่ต้องใช้ที่ดิน อะไรแบบนี้นะครับ เพียงแต่ท่านมีสมุดบัญชีแบบ เงินฝากเผื่อเรียกนะครับ ไปให้กับทางธนาคารเป็นหลักค้ำประกันเท่านั้นนะครับ รายละเอียดทั้งหมดนะครับ ถ้าใครที่ชมแล้วยังไม่เข้าใจก็สามารถกดย้อนคลิปมาชมกันใหม่ได้นะครับ ถึงรายละเอียดต่างๆ ที่ผมได้ชี้แจงไปให้กับท่านได้รับชมกันในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วอย่าลืมนะครับ กดติดตามช่อง IT มีสาระกดรูปกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและข้อมูลข่าวสารดีๆ และมีประโยชน์และที่สำคัญ รายละเอียดทุกอย่างที่ผมลงนะครับ เป็นเรื่องจริงเท่านั้นนะครับ ข่าวเท็จข่าวปลอมข่าวลวงข่าวปล่อย ช่อง IT มีสาระไม่นำมาลงอย่างเด็ดขาดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่าน และอย่าลืมกดติดตามช่องกดรูปกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีครับ